เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้า ตลาดไทยลาวริมฝั่งโขงอำเภอนาตาลนะฮะ จะอยู่ ระหว่าง เดี๋ยวนะ ระหว่างบ้านโพไซกับบ้านนาโพเนาะ จริงๆตรงนี้มันบ้านนาโพนะ บ้านนาโพ เอาง่ายๆว่าเดี๋ยวผมไปถึงแล้วผมจะปักหมุดให้มันจะเลี้ยวเข้ามาทาง แยกจากถนนใหญ่นะถนนเส้นดอนตาลมุกดาหารนะ ถ้ามาจากทางดอนตาลก็ผ่านอิ่มสุข อิ่มสุขอาหารแช่แข็งมาแล้วก็เลยสามแยกบ้านนาโพมาก็เตรียมเลี้ยวขวานะเลยสามแยกบ้านนาโพมาประมาณสัก500 เมตรนะเนาะ ประมาณสัก500 เมตรก็เลี้ยวขวา
หน้าวัดบ้านนาโพ
อ๋อหน้าวัดบ้านนาโพ อยู่ตรงข้ามวัดศรีสุริยารามหรือตรงข้ามวัดบ้านนาโพนะฮะ ซอยทางเข้าหรือว่าถนนทางเข้านี่นะ อยู่ตรงข้ามวัดนะถ้ามาจากทางมุกดาหารก็ มาผ่านบ้านโพไซ
ชิดซ้าย
นะถึงก่อนถึงหน้าวัดบ้านนาโพแล้วก็ชิดซ้ายเข้ามาเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้นะ ตำแหน่ง ปักหมุดทางเข้าให้ด้วยทางเข้าเมื่อกี้เนี่ยนะ เผื่อเข้าไม่ถูกว่าจะเข้าตรงไหน แล้วก็
หน้าวัดนาโพนี่เขารู้หมดแล้ว
หน้าวัดนาโพนะไม่คือหมายถึงว่าคนที่มาจากที่อื่นไงคนมาทางไกลคนมาจากจังหวัดอื่นมาจากถิ่นอื่นอย่างเงี้ยถ้าคนที่อยู่ ดอนตาลเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกเขารู้อยู่แล้ว เราเผื่อนี่ครับถึงฝั่งโขงนะครับ ตลาดจะอยู่ตรงนี้นะแถวๆนี้นะฮะแม่นบอก นี่นะฮะนี่เขาย้ายไปนะเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย
เขาจะไปอยู่ในห้องผม
ก็เปิดท้ายขายของนี่เฉพาะวันพฤหัสบดีบุญตลาดไทยลาว จะมีพี่น้องชาวไทยแล้วก็พี่น้องทางฝั่งลาวนะ
โอ้ห้องจะเขาโอเค
ข้ามมา ขายของด้วยนะฮะ
เอาป่าเลยห้องเดชเลยห้องวังอยู่ไหนห้องลง
เพิ่งไปอยู่โฮมก็ได้อยู่กับหาโฮมแหละบ่จำเป็นต้องไปอยู่แดดก็ได้หามุมหมอ
อาจารย์
เมื่อนี้นี่มองรถขายไอติมอยู่เลย แดดนี่เด้ดตรงนี้ก็ได้ตัวเรื่องหน้านี่บ่นี่
อ้าว
ข้างหานขายเสือนี่นะโอเคมาท่านอยู่ โอเค นะครับ นี่ละเดี๋ยวแดดมันสิโยยไม่หรอก
ฮะ
ไปเนี่ยขับรถไอติมนี่วะขับรถไอติม ให้มันไกลผม
ผมมา เดี๋ยวจะมาพี่ผม
โอเคมีหมาเดินชิวๆอยู่ตัวหนึ่งอ่ะครับเดี๋ยวผมจะลงแล้วครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมลงไปดูก่อน
ครับครับ
ครับ